สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของบอสโจพี่น้อง เรื่องราวของความละมุนของบอสโจนะคะ พี่น้องหลายผู้หลายคนบ่เข้าใจคำว่าละมุนนะคะพี่น้องไอ้เพื่อนเองจะเป็นคนที่แบบซ่อมไหมพี่น้องเนาะก็เรียนกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 FC อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ผู้สู้คนนะคะ พี่น้องนะคะ มาเว้าเรื่องราวของความเป็นบอสโจนี่แหละนะคะ พี่น้อง ได้ลงคลิปไปแล้วว่าบอสโจนะคะ พี่น้องได้ไปกทมสามมื้อแล้วก็บินตรงเออไม่แม่นเดินทางกลับนะคะ พี่น้องอย่างด่วน เพราะว่าหยังถือว่าด่วนเนาะพี่น้องเนาะฟ้าวมานะคะ เพราะว่าอ่าคุณย่าสุภาพหรือว่านายแม่นะคะ พี่น้องเพิ่นได้เข้าโรงพยาบาลกะทันหัน ประมาณว่าเพิ่นเจ็บหลังเพิ่นปวดเอวอย่างรุนแรงนะคะ ก็ได้พักรักษาตัวอยู่แล้วสองคืนนะคะ พี่น้องบอสโจเพิ่นเองก็ได้มาดูแลแม่นะคะซื้อแนวอยู่แนวอยากไปกินกับแม่พุ่นละนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เออ และแน่นอนที่สุดด้วยความว่าเพิ่นอยากดูแลแม่อย่างใกล้ชิดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งมุมละมุนของบอสโจก็แล้วกันนะคะ เออ เอิ้นแม่ปลุกแม่ เออ ดูแลแม่ตรงนั้นไปสงสัยแม่หลับอยู่เนาะประมาณนั้น เออ ในช่วงที่เพิ่นได้มีโอกาสได้ป้อนข้าวแม่โอ้พี่น้องเอ้ยนะคะ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าถือว่ามันเป็นจังหวะที่จะต้องได้ปฏิบัติแบบนั้นนะคะบอสโจเราเองก็บ่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ พี่น้องเอาว่าดูแลครบองค์ประกอบนะคะ ความเป็นลูกนะคะ พี่น้องโอ้ยสุดยอดนะคะก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เราได้เห็นว่าเพิ่นดูแลแม่นะคะ แล้วถ้าหันมาดูแลลูกเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> นะคะ ไปเห็นอีกมุมหนึ่งพี่น้อง เออ เราเองได้ดูแลลูกกลับมาหาลูกหาเต้าก็บ่รู้ดอกว่าอั่นน้องลำแพนมือไปโดนหยังโอ้ยเพิ่นก็เป่าให้ลูก เป่าปู้ปู้เนาะพี่น้องเนาะเออ โอ้ยเนาะนี่เห็นบ่เวลาอยู่กับลูกเราสิเป็นอีกมุมหนึ่งเด้พี่น้องบอสโจนะคะ แล้วพร้อมกันนี้ก็เทิงสิโตนซ้อนุชบัดพี่น้อง เออ อันนี้เพิ่นก็ลงไม้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็นำเอ็ดเล็กคลิปน้อยมาให้เบิ่งจังซั่นล่ะนะคะ พี่น้อง เออ เป็นภาพที่บอกว่าให้ภาพบรรยายนะคะบอสโจเพิ่นนอนหลับพี่น้อง ก็ด้วยความว่าเมื่อยล้าเนาะพี่น้องเนาะนอนหลับ พอนอนหลับ แต่ว่าลูกสาวน้อยบัดนี้คนกลางนะคนกลางคือคนที่สามเออต้องคนที่สามเนาะว่าพี่ลำแพนบ่อยู่พี่ๆไม่อยู่ผู้แม่ว่า เออ น้องลำแพนอยู่กับพ่อเพิ่นว่า เก็บช่วงเวลาที่ได้อยู่กับป้าป๋าให้นานที่สุดเลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าพี่น้องฟัง ฟังความนี่พี่น้อง เก็บช่วงเวลาที่ได้อยู่กับป้าป๋านะคะ ให้นานที่สุดสำหรับลูกๆสำหรับเมียพี่น้อง เวลาที่สิอยู่กับลูกกับเมียมันช่างสั้นเหลือเกินประมาณนั้นบ่พี่น้องเบิ่งดู เวลาที่ลูกจะอยู่ด้วยแกก็หลับไง เออ ไปจักสิให้เราคือจากหลับแล้วตื่นขึ้นมาก็แม่นได้ไปเลยเด้แม่นบ่ล่ะนั่นคือช่วงจังหวะเวลาที่ได้อยู่กับพ่อพี่น้อง เนาะนี่คือความบอกว่าเป็นความ ละมุนเป็นความน่าฮักในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ให้เพิ่นสำเร็จสมหวังในหน้าที่การงานให้เพิ่นได้มีโอกาสได้อยู่กับลูกกับเต้ายาวนานนะคะพี่น้องให้ยาวกว่านี้ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเออให้ได้มีเวลาจริงๆแล้วบอสโจเพิ่นเฮ็ดงานเป็นระบบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็ลงโตดอกพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองหน่วยหนึ่งหน่วยสองสำหรับเรื่องราวของรถแห่ก็เลยเนาะเพิ่นจะสิมีผู้จัดการ ตั้งแต่งตั้งผู้จัดการให้ดูแลในทุกภาคส่วนนะคะพี่น้องคาดการณ์ว่ามือทั้งหน้าก็สิลงโตดอกนะคะแล้วบัดนี้หันมาทางเฮียหน่อยบัดนี้ หันมาทางน้อง YouTube บัดนี้พี่น้องเออเรื่องราวของน้อง YouTube นะคะพี่น้องอ่าเฮียหน่อยเองได้มายามคุณย่านะคะพี่น้องได้มา แวะเวียนเยี่ยมเยือนคุณย่าสุภาพนะคะพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่บอกว่าเฮียหน่อยเพิ่นเองก็บ่ได้ ละเลยในส่วนนี้นะคะก็ซ้ำมาแม่เพิ่นผู้หนึ่งคือกันเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นเสี่ยวบอสโจนะคะพี่น้องมายามคุณย่าสุภาพแล้วก็เลยมายามหลานบัดนี้พี่น้อง มายามน้อง YouTube นำมาสั่นมาผูกแขนน้อง YouTube โดยการนำสร้อยมานะคะหนึ่งเส้นโอ้ยเป็นตีบอกว่าน่าภาคภูมิใจนำนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้มอบเอ่อของขวัญรับหลานนะคะพี่น้อง ก็จะมีสร้อยคอทองคำนะคะพร้อมกับองค์พระพระแก้วมรกตนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่เพิ่นได้มอบให้หลานนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นที่เอ่อน่าชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะและพร้อมกันนี้นะคะพี่น้องเพิ่นเองบอกว่าเพิ่นจะปั้นอืม บอสโจบอกว่าเอาเอาไปปั้นเองเลยไปว่าซั่นว่าประมาณนั้นนะคะพี่น้องฝากความหมายคือบอสโจฝากแค่หน่อยแน่ สำหรับลูกชายคนนี้เล่านะคะพี่น้องให้เอาไปปั้นเออให้ไปร้องเพลงอยู่ต่างประเทศนำเด้อประมาณนั้นนะคะเพิ่นก็เลยบอกว่าเอา จะเอาผ้าโกอินเตอร์ไปเลยจังซี่นะบอสโจว่านะคะพี่น้องคราวนี้เฮียหน่อยเอาจริงเลยพี่น้องเออเฮียหน่อยบอกว่าเอองั้นก็ปักหมุดเลยว่าซั่นถือว่าเป็นคลิปคลิปนี้เป็นคลิปพยานก็แล้วกันนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ประมาณนั้นได้ยินเสียงประมาณนั้นนะคะพี่น้องสุดยอดบ่นี่คือสิ่งที่ บอกเลยว่ามัน จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต แม่นบ่ล่ะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่น วาดหวัง และสิ่งที่จะตามมาบอสโจเพิ่นเริ่มแล้วพี่น้อง เพิ่นเริ่มที่จะดูแล เอ่อเอิ้นว่าหยัง ดูแลเอ่อเซเลบตัวเล็กของเราแล้วพี่น้อง บ่ธรรมดาหนึ่งเราเปิดช่องเพจให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง YouTube เพชรบ้านแพงนะคะ ฝากไปกดติดตามได้ แล้วบัดนี้เราเปิดบ้านฮักพี่น้อง บ้านฮักน้อง YouTube พี่น้อง เปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากเข้าไปร่วมกลุ่มได้เลยนะคะ พี่น้องแอดเพนเองเข้าไปแล้วแอดเพนเข้าไปกดคนที่เจ็ดสิบพอดีจำได้เลย เพราะว่ามันดีดขึ้นมาเป็นเลขเจ็ดสิบนะพี่น้องอ่ะประมาณนั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอ้ยคันเว้าเรื่องตัวเลขแน่ก็เลยเนาะประมาณนั้นนะคะ เห็นว่านี่คือความละมุนที่บอสโจเราให้กับครอบครัว นี่คือความละมุนที่เกิดขึ้นภายในองค์กรนะคะ พี่น้องแอดเพนเองอยากจะให้หลายผู้หลายคนได้มองบอสโจหลายๆมุมก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ให้บอกว่าต้องถือว่าเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นนะคะ พี่น้องมาเว้าสู่กันฟังเนาะอันนี้เป็นเรื่องเล่าที่หลายผู้หลายคนถ้าบอกว่าเป็นบอสโจนะคะ พี่น้อง หลายคนก็สิเบิ่งแล้วล่ะว่าเราโอ้ยจักว่าเราเฮ็ดอีหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะ พี่น้องต้องบอกแบบนั้น ออกจากนี้ก็ไปนั่นออกจากนั้นก็ไปนี่ เดี๋ยวท่านโดนแล้วก็เฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี่ลงมาให้เฮาเบิ่งพี่น้องโอ้ยสุดๆอีหลีเนาะต้องบอกว่าสมแล้วล่ะก็เราได้ฉายาผู้บริหารสมองเพชรเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนั้นเนาะพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากท่านกดติดตามก็ฝากกดติดตามนำในเด้อจ้าเด้อคอมเมนต์เข้ามาได้จ้าใต้คลิปนี้นะคะ แสดงความคิดเห็นได้ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับเวลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนจ้า
ค่ะอีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ